ยนต์สระบุรียังไม่พอ ยังมีพี่น้อง
นี่นะครับ
ที่เดินทางมาจากสถานที่แดนไกลมาจากไหนแดนน้องเคร่วมใจรู้จักไหมโอ้โหเคร่วมใจนี่ก็สุดยอดแล้วพิษณุโลกโอ้โห
รูป หลวงพ่อกวยวัดซับลำไยครับหายากมากนะครับ เดี๋ยวจะเรียกเจ้าของพระมาเชือดก่อนนะครับเดี๋ยวมาเชือดตรงนี้นะ พี่หมี เท่าไหร่
นอนดูโง่มาจากเชียงรายโอ้โหมาไกลเลยจริงครับ
12,000 ได้ไหมพี่
12,000มาดูใกล้ๆมา
เขาบอกว่ามาร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตลอดเวลา
หายาก
ก็ขอต้อนรับครับท่านประธาน
พี่หมีเอา 12,000ครับ
ม
หายากมีน้อยเหรอ
อำเภอ
ี จานตะกรุดไงตะกรุดแผ่นทองแดง
รู้เดิมบาง เดิมบางรู้จักไหม
สร้างน้อย
เดิมบางเขเดิมบางเขเดิม
แล้วสิงห์นี่ ได้มาอย่างนี้เปล่า
แถมไปเลยพี่นะสิงห์หลวงพ่อกวย
บาง เขเดิมบางโอ้
12,000
นี่
12,000
เด็ก
ต่อได้
12,000 มันแพงนะ
ต่อได้
มันก็แพงนะ
ต่อได้หน่อยนึง
ผมเอา9,000ได้ไหม
แล้วก็ยังมี
ผมเอาแค่รูป
ฮะขยับไปตรงนู้นน่ะ
ผมเอาแค่รูปผมไม่เอาสิงห์
ไหนไกล
มันมาด้วยกันแล้วพี่
เจอกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่ใคร
เออ
เขาบอกมากองกันอ้อยย
มาด้วยกันเลยอีกหน่อยดิ
พวกรองประธานกรรมการบริหารสมาคมของจังหวัดสุพรรณเลย
อีกหน่อยนะ 9,500 ง่าย
เอา
โอ้โห
ๆหน่อย
งี้เอาให้จบเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์บางปะมามาแล้วสวรรค์
เอาให้พี่มีกินผมมีกิน เอา10,000
ซื้อแกไปนะครับ
นะฮะโจ๊ะศรีประจัน
โอเค
10,000 นะครับนี่
อย่างนี้ นะฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
หรือว่าวันนี้เจอ
จ่ายตังค์เขาก่อน
โอเค
น้องชายเดินทางมา
ครับ 90 โอเค
ครับแล้วก็มาคู่กันกับ
ผมครับ หวานเจี๊ยบ
กรุบกรอบ
คุณโยกคุณเจ็ดโอ้โหยินดีต้อนรับ
ไม่รู้ใครหวานเจี๊ยบไม่รู้